ก็ดีใจนะเพราะมีคนช่วยคิดช่วยอะไรใช่ไหม ช่วยให้กำลังใจให้เราอยู่อะไรเงี้ย คล้ายๆว่าเลี้ยงลูกเราเราก็บอกว่า แล้วเขาเนี่ยบอกแกทำบุญมากับลูกสงสารลูกมันนะอย่ารังเกียจเลย เขาก็ช่วยทำ
แล้วแม่ไม่ถามเหรอว่าคือเขาไม่ไม่อายเหรออะไรอย่างเงี้ยเรามีลูกเป็นแบบนี้ถามเขาไหม
เนี่ยเหรอ
อ่าแฟนอะอายไหมหรืออะไรเงี้ย
โอ้เขาไม่อายเขาไม่อาย เขารับได้เลยเขาไม่อายเลยเนี่ย
เหรอ
ใครว่าเขาไม่สนใจบอกปล่อยเขาปล่อยเขาพูดไป
เขาพูดยังไงบ้างเขาว่ายังไงบ้างอะ
เขาบอกเขาไม่อายแล้วใครจะพูดยังไงเขาไม่สนใจ
อืม
เขาสงสารแม่ผัวก็ก็สงสาร แม่ผัวฉันดีนะสงสารลูก
อูรู้ว่ามะเนี่ยมีลูกอยู่แล้วไหมครับตอน
รู้
แต่ไม่รู้ว่าเป็นแบบนี้
รู้
รู้ตั้งแต่แรกเลย
แบบว่าเขาแบบคนอื่นเขาเคยคุยฟัง
อ๋อ
คนอื่นเขาคุยฟัง
แล้วพอเห็นบัง ครั้งแรกครับเป็นไงบ้างครับ
ก็ไม่ได้นะนะก็เราก็ มันก็รักเหมือนลูกอ่ะเพราะเราก็เลี้ยงมันตั้งเล็ก
อืมเห็นครั้งแรกเลยนะแบบครั้งแรกที่ไปเจอเลยอุ๊ยเออเป็นอย่างจริงอย่างที่เขาพูดจริงๆด้วยมีลูกเป็นแบบนี้
ๆอ่า อ่า อ่าก็ไม่ได้นะ
เราก็ไม่ได้รังเกียจ
มันไม่ได้นั่น
อืม
ก็เลี้ยงก็เหมือนลูกทั้งนั้น
อืม
ก็ไม่ได้คิดอะไร
เช็ดขี้เช็ดเยี่ยวให้ตลอด
สารพัด ก็อุ้มขึ้นรถเมล์ไปพังไห่อะคิดดูแล้วกัน
อืม
ลงรถแล้วเดินไม่ได้เลยอ่ะหัวเข่าแล้วไอ้นั่นเลยอ่ะขาชาเลยอ่ะ
เข้า
ก็นอนอยู่บนตักอ่ะ
เพราะว่าตัวเขาหนักด้วย
นอนอยู่บนตักเราอ่ะ
เขาเห็นเราครั้งแรกเขา รังเกียจเราไหม
เขาก็ต้อนรับดี แรกเขาก็แบบว่าชอบกันที่วัดนนท์นะเขาก็ไม่ให้ลูกเขานั่นเพราะแม่ผัวมาขายของด้วยไง ขายข้าวเหนียวปิ้งอะไรเงี้ย
อืม
เขามาเห็นเขาก็ไม่ให้ชอบอิสลามอ่ะ นานข้าวเราก็พาลูกไปหา ไม่มีรถพาขึ้นรถเมล์ไป
อืม
ไปบ้านเขาก็ต้อนรับดี
อืม
สองคนก็ไปเขาก็ไปแล้วนั่งอุ้มอยู่กับเรา ฉันอุ้มอยู่ตรงคนแล้วแบบว่าไม่ต้องไปนั่นเลยเขาไม่ได้เอาไปเลยอ่ะอยู่กับฉันตลอด
อืม
ตั้งอันโนนไปอ่ะ
อืม
ไปถึงพักไห่อ่ะ ลงรถเลยเดินไม่เป็นเลย
แล้วพอ แม่ปะเห็นเป็นไงครับ
เขาก็ไม่ได้นั่น
อืม
เขาก็ไม่ได้ว่าอะไรไม่ได้พูดอะไร
อ๋อ เพราะว่าลูกชายชอบรักก็รักด้วย
ฮะเขาก็ไม่ได้นั่นไม่คิดอะไร
อืม
เราไม่กลัวสายตาคนอื่นที่เขามองลูกเราหัวโต
มาไม่กลัวแล้วเสียใจมันมากแล้ว ใครจะมองไม่สนใจแล้ว เนี่ยถ้าจากนั่นอายแล้วไม่พาไปโรงพยาบาลหรอก น้ำท่วมมะพาลูกไป รถงี้ไม่รับเราเลย
แต่ก่อนหน้าที่แม่ผัวชอบเพราะว่าเราเป็นแม่ค้าด้วย
อ่าพอมาขยันมันก็ต้องมากิน
เราขาย ของด้วยใช่ไหมเขาก็ไม่กลัวว่าลูกเขามาลำบากแน่นอน
อ่า
อยู่
ประมาณน่ะเช้าจะตื่นแต่เช้าแล้ว ต้องทำนู่นทำนี่นะทุกวันเราต้องให้บอกต้องเรียก เพราะพ่อแม่หัดมาแบบนั้นนะนะ ต้องทำมาหากิน